แนะนำหนังอนิเมชั่น เรื่องที่ 1 Finding Nemo 2003 นีโม่ ปลาเล็กหัวใจโตโต เรื่องราวการผจญภัยของมาริน ปลาการ์ตูนผู้พ่อและลูกชายของเขานีโม่ ที่เกิดเหตุพลัดหลงกันในแนวปะการังใหญ่ โดยนีโม่ถูกนักดำน้ำจับตัวไปจากมหาสมุทรซึ่งเป็นบ้านของเขา ไปอยู่ในตู้ปลาในห้องทำงานของหมอฟันคนหนึ่ง พร้อมกับปลาตัวอื่นๆ มารินจึงต้องหาทางไปช่วยลูกชายให้ได้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากดอรี่ผู้เป็นมิตรแต่ความจำสั้น 2. มู่หลานภาค 1 1998 มู่หลาน เรื่องราวของมู่หลานที่ปลอมตัวเป็นชาย โดยใช้ชื่อว่าผิง จากคำแนะนำของมูซู มังกรอารักขา เพื่อสมัครเป็นทหารแห่งกองทัพพระจักรพรรดิแทนพ่อที่แก่ชราและขาที่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม เธอฝึกฝนในกองทัพด้วยความอดทนไม่ยอมแพ้ และใช้ความฉลาดในการต่อสู้กับศัตรู จนได้มาซึ่งการยอมรับจากเพื่อนๆ ทหารและแม่ทัพชาง และสามารถช่วยชีวิตฮ่องเต้กำจัดศัตรูได้สำเร็จ พร้อมทั้งพยายามปกปิดความเป็นผู้หญิงไม่ให้ผู้อื่นรู้ เรื่องที่ 3 ซินแบด Legend of the Seven Seas 2003 ซินแบด พิชิตตำนานเจ็ดคาบสมุทร เรื่องราวของซินแบดที่ถูกกล่าวหาว่าได้ขโมยคัมภีร์แห่งสันติสุข ซึ่งถือเป็นสมบัติทรงพลังและล้ำค่าที่สุดในโลก แต่โปรทุสเชื่อในตัวเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ จึงยอมรับผิดแทนและให้เขานำหนังสือเล่มนี้กลับมาคืน แต่เขาไม่ยอมทำตามโดยได้มุ่งหน้าแสวงหาความสุขพร้อมแสงอาทิตย์แห่งเกาะฟิจิ แต่แล้วขณะที่กำลังออกเดินทาง มารีน่าคู่หมั้นของโปรทุสแอบขึ้นเรือของเขา และขอให้เขาปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ ช่วยชีวิตของโปรทุสตามหาหนังสือล้ำค่าและเอากลับมาให้ได้ เรื่องที่ 4 The Little Mermaid 1989 เงือกน้อยผจญภัยภาค 1 เรื่องราวของเจ้าหญิงเงือกน้อยแอเรียลที่อาศัยอยู่ในปราสาทใต้มหาสมุทรแห่งหนึ่ง แต่เธอกลับชอบที่จะว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ จนวันหนึ่งเธอได้พบกับเจ้าชายและได้ช่วยชีวิตเจ้าชายจากการจมน้ำ ทำให้เกิดหลงรักเจ้าชายและอยากเป็นมนุษย์จะได้อยู่ด้วยกันกับเขา เธอจึงยอมไปหาแม่มดเพื่อขอให้เธอช่วยให้สามารถมีขาเดินได้เหมือนมนุษย์ แต่การช่วยเหลือครั้งนี้ เธอไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดนอกจากเสียงของเธอ เธอจึงยอมแลกกับเสียงตามสัญญาและต้องทำให้เจ้าชายตกหลุมรัก ยอมจุ่มพิตเธอด้วยรักแท้ให้ทัน ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า ไม่งั้นเธอจะกลายเป็นเงือกไปตลอดกาล เรื่องที่ 5 Resident Evil มีทั้งหมด 3 ภาค ภาคแรก Resident Evil Degeneration 2008 ผีชีวะ สงครามปลุกพันธุ์ไวรัสมฤตยู เรื่องราวหลังจาก Umbrella Corporation บริษัทเวชภัณฑ์และอาวุธชีวภาพที่ตั้งอยู่ในเมืองแรคคูนซิตี้ ล่มสลายลงด้วยคำสั่งจากรัฐบาลให้ยิงจรวดทำลายล้างเมือง เพื่อกำจัดเหล่าผู้ติดเชื้อทีไวรัสให้สิ้นซาก แต่แล้วเวลาผ่านไป 7 ปี ก็ได้เกิดเหตุเครื่องบินพุ่งเข้ามายังที่รอผู้โดยสาร ณ สนามบินแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา พร้อมมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งปรากฏกายขึ้น และได้กัดคนที่สนามบิน ทำให้ทางการต้องปิดบริเวณสนามบินไม่ให้ผู้ติดเชื้อออกมา ลีออนและแคลร์ เรดฟิลด์ในฐานะของกลุ่ม NGO จึงต้องช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ข้างใน และปราบไวรัสให้หมดสิ้น โดยมีเวลาจำกัดแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น ภาค 2 Resident Evil Damnation 2012 ผีชีวะ สงครามดับพันธุ์ไวรัส เรื่องราวของเจ้าหน้าที่สายลับสหรัฐ ลีออน เอส เคนเนดี ที่ได้แทรกซึมเข้าไปปฏิบัติการในประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งของยุโรปตะวันออก ที่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น เพื่อตรวจสอบข่าวลือเกี่ยวกับอาวุธเชื้อโรคที่ถูกผลิตเพื่อใช้ในสงคราม แต่หลังจากเข้าไปสืบสวนได้ไม่ทันไร รัฐบาลได้มีคำสั่งให้เขาถอนตัวออกมาทันที แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริง เขาจึงฝ่าฝืนคำสั่งและเดินหน้าเข้าสู่สนามรบ เพื่อยุติโศกนาฏกรรมมากมายที่เกิดขึ้นจากอาวุธเชื้อโรค ภาค 3 Resident Evil Vendetta 2017 ผีชีวะล้างบางเชื้อคลั่ง เรื่องราวของคริส เรดฟิลด์ อดีตสมาชิกหน่วย STARS ที่ต้องทำหน้าที่ในการคุ้มครองรีเบคก้า ที่ปัจจุบันสังกัด BSAA ผู้คิดค้นวัคซีนรักษาเชื้อมรณะที่ทำให้คนตายคืนชีพและบ้าคลั่งทำร้ายผู้คน ซึ่งมีเกน อาเรียส หัวหน้าคนใหม่ของ Neo Umbrella อยู่เบื้องหลัง และมีแผนการใหญ่ในการกระจายเชื้อไวรัส ซึ่งเกิดจากไวรัสชนิดใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน กลางเมืองนิวยอร์ก ซึ่งมีเวลาเหลือไม่มาก จึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากลีออน เอส เคนเนดี ที่ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของรัฐบาลเพื่อช่วยกันหยุดยั้งไวรัสนี้ เรื่องที่ 6 A Bug Life 1998 ตัวบั๊กหัวใจไม่บั๊ก เรื่องราวของฝูงมดที่ต้องเตรียมอาหารให้กลุ่มตั๊กแตนตำข้าวทุกปี ตามคำสั่ง แต่แล้ววันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิได้ทำการเตรียมอาหารให้ตั๊กแตนเสร็จสิ้น และเมื่อถึงเวลาที่กลุ่มตั๊กแตนตำข้าวจะมารับอาหาร ฟิกมดงานตัวหนึ่งเกิดทำเมล็ดพันธุ์ที่จะนำไปมอบตกลงในแม่น้ำทั้งหมด ทำให้เหล่าตั๊กแตนโมโหมาก จึงให้โอกาสเลื่อนระยะเวลาไปเป็นฤดูใบไม้ร่วง ฟิกจึงต้องรวบรวมสมัครพรรคพวกชาวแมลงที่ยอมลุกขึ้นต่อกรกับตั๊กแตนเหล่านี้ ที่ 7 Ants 21998 เปิดโลกใบใหญ่ของนายมด เรื่องราวของมดที่ชื่อว่าแซดที่แอบตกหลุมรักเจ้าหญิงบาร่าในงานเลี้ยงเต้นรำของเหล่ามดงาน ซึ่งเธอกำลังจะถูกจับให้อภิเษกสมรสกับแมนดิเบิลนายพลมดผู้คิดจะโค่นพระราชินี เพื่อครองอำนาจเสียเอง ด้วยความรักในตัวเจ้าหญิงบาร่า เขาจึงยอมทำทุกอย่างเพียงให้ได้พบหน้าเจ้าหญิงอีกครั้ง แม้กระทั่งเปลี่ยนหน้าที่กับวิเวอร์มดทหาร แต่ระหว่างการสวนสนามของมดทหารได้นำพาไปสู่สงคราม แต่แล้วก็สามารถรอดกลับมาได้ และได้พบกับเจ้าหญิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีเหตุให้ต้องลักพาตัวเจ้าหญิงหนีไป จนได้พบกับดินแดนแมลงซึ่งก่อนหน้าเคยได้ฟังเรื่องเล่ามาจากในบาร์ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดแต่ละเรื่องได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ